สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆนักเรียนทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ คุณครูจะสอนนักเรียนเรื่องการใช้เทคโนโลยียังไงให้ปลอดภัยนะครับเทคโนโลยีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราเรียนเรื่องข้อดีข้อเสียไปแล้วนะครับ เทคโนโลยีก็เหมือน ดาบสองคมนะครับ เหมือนดาบสองคมเนาะ ใช้ให้เป็นใช้ให้ถูกวิธีก็จะเกิดประโยชน์นะครับ วันนี้เราก็มาเรียนรู้กันเรื่องว่าเราจะใช้เทคโนโลยียังไงให้ปลอดภัยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนเตรียมอุปกรณ์สำหรับวันนี้ก็คือกระดาษ เอ สี่ นะครับ หรือกระดาษเปล่าก็ได้นะครับ หรือ กระดาษสมุดนะครับ ตามที่นักเรียนหาได้เลยนะครับ กระดาษ เอ สี่ กระดาษเปล่าหรือกระดาษสมุดก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็สีไม้นะครับ เอาไว้สำหรับการตกแต่งนะครับ เดี๋ยว ท้ายคลิปนะครับก็จะมีใบงานเหมือนเดิมนะครับ เป็นทำใบงานสรุปนะครับ ว่าวันนี้เราเรียนรู้อะไรไปบ้างนะครับอ่ามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าก่อนที่เราจะ ไปเรียนรู้ว่าใช้เทคโนโลยียังไงปลอดภัยนะเรียนมารู้จักคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศก่อนนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า information technology นะครับ หรือเราเรียกสั้นๆว่า ไอ ที นะครับเขาบอกว่าเทคโนโลยีนี่คืออะไร คือการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ และอุปกรณ์โทรคมนาคมนะครับ เพื่อทำการจัดเก็บค้นหาส่งผ่านและประมวลผลก็คือนำข้อมูลมาจัดเก็บนะครับ สามารถค้นหาได้แล้วก็ส่งผ่านข้อมูลไปแล้วก็ประมวลผลนะครับ ข้อมูลที่ถูกประมวลผลเรียบร้อยแล้วจะเรียกว่าสารสนเทศนะครับ ก็คือนำข้อมูลข้อมูลดิบๆเนี่ย นะครับ มาทำการประมวลผล พอประมวลผลเสร็จผลลัพธ์เราจะเรียกมันว่าสารสนเทศนะครับ ปัจจุบันเราอยู่ในสังคมยุครากฐานความรู้นะครับ ผู้ที่มีข้อมูลสารสนเทศมากนะครับ ย่อมเป็นผู้ที่ได้เปรียบก็คือคนที่มี สารสนเทศ ข้อมูลสารสนเทศเยอะเนี่ยจะได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับ ดังนั้นการป้องกันรักษาข้อมูลสารสนเทศจากภัยคุกคามต่างๆ จึงเป็นสิ่งสำคัญ ยิ่งเรามีข้อมูลมากเราจะ มีวิธีการป้องกันรักษาข้อมูลเหล่านี้ยังไงนะครับอ่าวันนี้เรามาดูกัน อ่าครับวันนี้เราจะเรียนรู้กันเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในยุคดิจิตอลเนี่ยยุคปัจจุบันของเราเนี่ยใช้ยังไงให้ปลอดภัยนะครับ อ่า ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นในอันดับแรกเลยนะครับ ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้และผู้อื่นก็อย่างเช่น การใช้เทคโนโลยีในการ เรียนรู้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราใช้เทคโนโลยีในการเรียนออนไลน์อ่ามันก็เกิดประโยชน์กับตนเองนะครับ เกิดประโยชน์กับผู้อื่นยังไงก็คือเราไม่ใช้เทคโนโลยีในทางด้านการก่อก่อกวนผู้อื่นสร้างความรำคาญนะครับ อย่างเช่น อ่าส่งลิงก์ อะไรเดียส่งลิงก์อะไรที่สร้างความรำคาญน่ะส่งข้อความอย่างเช่น ไลน์ นะเราใช้ ไลน์ กันอยู่ส่ง ไลน์ รัวๆไปหาเพื่อนนะมันก็ติ้ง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 ในเครื่องเพื่อนเนาะเพื่อนก็เกิดทำไมเกิดความรำคาญได้นะครับอันนั้นเขาเรียกว่าทำให้ ผู้อื่นเกิดความรำคาญเนาะเพราะนั้นข้อที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนจะต้องใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นอย่างเช่นนะครับตอนนี้ก็คือการใช้ทำไมการใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตในการเรียนรู้อ่ามันก็เกิดประโยชน์มากมายเนาะ ข้อที่สองนะครับใช้ยังไงให้ปลอดภัยสำหรับข้อที่สองเขาบอกว่าต้องมีการป้องกันคอมพิวเตอร์จากภัยคุกคามต่างๆอ่าภัยคุกคามของคอมพิวเตอร์ก็อย่างเช่นพวกไวรัสคอมพิวเตอร์นะครับนอกจากไวรัสแล้วก็คือผู้ที่ไม่หวังดีก็คือผู้ที่ไม่หวังดีนี่คืออะไรคือ อย่างเช่นคนที่ใครก็ตามเราวางโทรศัพท์ไว้เฉยๆเนี่ยวางไว้บนโต๊ะ เสร็จปุ๊บมีใครไม่รู้มาแอบเล่นโทรศัพท์เราอ่าเราจะเรียกบุคคลเหล่านี้ว่าผู้ที่ไม่หวังดีเนาะมาแอบแอบเอาอะไรบ้างเช่นมาแอบดึงรูปของเราออกไปแอบมาเอารหัสเครื่องของเราไปมาแอบดูรหัสอ่า อินเทอร์เน็ตแบงก์ของเราอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเกิดอันตรายได้เนาะเพราะนั้นเราต้องรู้จักการป้องกันนะครับป้องกันยังไงล่ะไวรัสคอมพิวเตอร์ป้องกันยังไงก็คือมันจะมีโปรแกรมแอนตี้ไวรัสอยู่เนาะเราก็ต้องลงโปรแกรมแอนตี้ไวรัสนะครับหรือไม่ไปคลิกลิงก์อะไรก็ตามที่มีใครไม่รู้ มีใครไม่รู้เราไม่รู้จักส่งไลน์มาหาเราบอกคลิกลิงก์นี้สิแล้วจะนู่นนี่นั่นเราไปคลิกปุ๊บอ่าไวรัสเข้าเครื่องเลยอันนี้ก็เป็นการป้องกันนะเป็นการป้องกันได้ในระดับหนึ่งอย่าไปคลิกอะไรมั่วซั่วนะครับ เราจะป้องกันภัยคุกคามจากผู้ไม่หวังดียังไงไม่ให้มาเล่นคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์เราก็อันดับแรกเลยตั้งรหัสผ่าน ใช่ไหมครับโทรศัพท์โทรศัพท์มือถือเนี่ยเราสามารถตั้งรหัสผ่านได้อ่านี่ก็ตั้งรหัสผ่านคอมพิวเตอร์ก็สามารถตั้งได้นะครับถ้า ผู้ไม่หวังดีเขาไม่รู้รหัสเนาะเขาก็ไม่สามารถเข้ามาเล่นโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์เราได้นะครับอันนี้ก็จะป้องกันได้เนาะ ต่อไปข้อที่สาม ป้องกันข้อมูลส่วนตัว ป้องกันข้อมูลส่วนตัวคืออะไรก็คือไม่เผยแพร่ ข้อมูลส่วนตัวของเรามากเกินไปอย่างเช่นไม่เผยแพร่เลขประจำตัวประชาชนให้คนอื่นรู้นะครับอันนี้ข้อห้ามเลยนะหมายเลขประชาหมายเลขประจำตัวประชาชนเนี่ย เราจะต้องปกปิดไว้นะครับหรือที่อยู่อย่างเช่นน้องๆป หนึ่ง ปสองหรือน้องอนุบาลเนี่ยยังเป็นเด็กเล็กอยู่นะครับเล่นโซเชียลเล่น Facebook เล่น ไลน์ เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วครูเคยเกริ่นไปแล้ว นะครับโพสต์ Facebook โพสต์ Facebook ไปบอกว่า ดีใจจัง อาทิตย์นี้ได้เรียนออนไลน์พ่อแม่ไปทำงานอยู่บ้านคนเดียวนะเราอาจจะโพสต์โดยไม่คิดอะไรนะครับแต่ผู้ไม่หวังดีเนี่ยเขาคิดแล้วเฮ้ย เด็กน้อยป หนึ่ง คนนี้ เป็นไง เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านพ่อแม่ไม่อยู่ด้วยพ่อแม่ไปทำงานโอ้โหคนไม่หวังดีเป็นไงครับ อาจจะมาทำไมลักพาตัวเราได้เนาะหรืออาจจะมา ลักทรัพย์ในบ้านเราก็ได้นะพอรู้แล้วว่าเฮ้ยบ้านนี้ไม่มีผู้ใหญ่อยู่มีแต่เด็กนะครับก็จะเกิดอันตรายกับเราได้นะครับเพราะนั้น ข้อมูลส่วนตัวบางเรื่องนะครับเราต้องปกปิดไว้เนาะ ข้อที่สี่ข้อที่สี่เขาบอกว่าอะไรไม่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการก่อกวนสร้างความรำคาญหรือสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นก็คืออย่างเช่นนะครับส่งคำเชิญเล่นเกมนะอย่างเช่นในเกมใน Facebook เนี่ยนะครับเมื่อก่อนโอ้โหครูมีนะมีใครไม่รู้ส่งมาจังเลยเชิญเล่นเกมนู้นเกมนี้นะครับถ้าส่งคำเชิญถึงสิบ สิบคนจะได้รับไอเทมนู่นนี่นั่นนะครับแต่คนที่เราส่งไปเนี่ยเขาไม่ได้เล่นเนาะมันจะทำให้เกิดความรำคาญได้เพราะฉะนั้นเราก่อนที่จะส่งอะไรไปเนี่ยเราต้องคิดให้ดีก่อนว่าเอ๊ะว่า ส่งไปปุ๊บเขาจะรำคาญไหมนะอ่าเนี่ยต้องคิดก่อนนะมันจะเราจะไปสร้างความรำคาญให้เขาได้นะครับ อะไรอีกส่งข้อความที่เป็นเท็จอ่าอันนี้ ข้อมูลที่เป็นเท็จอย่างเช่น อะไรดีที่ข้อมูลที่มันน่ากลัวน่ากลัวเนาะข้อมูลที่เป็นเท็จอย่างเช่นอ่าเขาบอกว่า อันนี้ครูสมมุตินะสมมุติ กินใบกะเพราเยอะๆสามารถป้องกันโควิดได้อ่าเราส่งข้อมูลไปเลยอันนี้เป็นเท็จเนาะถ้าเราส่งไปเนี่ยมันจะเกิดทำให้เกิดความสับสนได้เนาะแล้วเราก็จะมีความผิดด้วยนะครับเดี๋ยวในอนาคตครูจะมาพูดถึงเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับการส่งข้อความเป็นเท็จอันนี้ต้องระวังนะครับเรียนต้องกลั่นกรองก่อนว่าข้อมูลเนี้ยมันมันจริงไหมมันถูกต้องไหมต้องดูที่มาที่ไปก่อนนะครับแล้วค่อยส่งต่อ เนาะ หรือเผยแพร่ภาพที่ไม่เหมาะสมบนสื่อออนไลน์ภาพที่ไม่เหมาะสมนี่คืออะไรอย่างเช่นภาพสื่อลามกอนาจารนะครับอันนี้ต้องห้ามนะครับห้ามห้ามส่งต่อเนาะ ต่อไปใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยข้อที่ห้านะครับอ่าข้อที่ห้านี่สำคัญเลยนะครับก็คือการเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎระเบียบในส่วนข้อที่ห้าเนี่ย อ่าเราจะเรียกหัวข้อนี้ว่าพรบคอมพิวเตอร์นะครับหรือเรียกเรียกง่ายๆเลยให้เข้าใจง่ายคือกฎหมายที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวในอนาคต นะครับถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ก็คือกฎหมายที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ถ้า ทำผิดกฎหมาย แบบนี้จะโดนโทษอะไรอย่างเช่นการส่ง ข้อมูลอันเป็นเท็จนะกระจายข่าวอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยที่ครูสมมุติขึ้นมาอย่างเช่นกินใบกะเพราแล้วป้องกันโควิดได้นักเรียนไม่รู้แหล่งที่มาที่ไปเลยส่ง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 ให้พ่อส่งให้แม่ส่งให้พี่ส่งให้น้องส่งไปทั่วเลยนะครับทั้งๆที่มันเป็นข้อมูลที่เป็นเท็จเนาะอันเนี้ยมีความผิดทางกฎหมายนะมีโทษ ปรับเงิน หรือโทษจำคุกนะครับหรือถ้าร้ายแรงเนี่ยทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับในอนาคตนะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในหัวข้อที่ห้ากันนี้เรื่องของเคารพสิทธิผู้อื่นเนี่ยนะครับหรือเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์นะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะเราจะมาเจาะลึกกันนะในหัวข้อที่ห้านะครับ อ่ะหัวข้อที่หกนะครับ เล่นเทคโนโลยียังไงให้ปลอดภัยอันที่หกเขาบอกว่าควบคุมการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนให้มีความเหมาะสมนะครับก็คือเพื่อไม่ให้เกิดการเสพติดและไม่เสียสุขภาพเช่นนะครับถ้าจ้องจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยหรือสมาร์ทโฟนนานๆเล่นเกมนานๆเนี่ยตอนนี้เรียนออนไลน์เนาะบางคนก็เรียนนานเกินไปนะครับเรียนตั้งแต่เช้ายันเย็นอย่างเงี้ยก็จะทำให้เป็นไงนั่งนาน จ้องจอนานๆสายตาก็เกิดการพร่ามัวได้นะครับเพราะนั้นนักเรียนจะต้องเป็นไงแบ่งเวลาเนาะ เรียนหนึ่งชั่วโมงพักสักสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวกลับมาเรียนต่อนะครับหรือเวลาเล่นเกมของพวกเราเนี่ยเล่นสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงแล้วก็พอนะครับ แล้วก็พักไปนะครับเพื่อ ถ้านั่งนานๆนั่งหลังค่อมนานๆเนี่ยจะทำให้ปวดหลังเนาะเสียบุคลิกแล้วก็สายตาเราเนี่ยจ้องจอนานๆมันก็จะทำให้เป็นไงสายตาเกิดความล้าเกิดความพร่ามัวได้นะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับก็คือในหัวข้อที่หกนี่ก็คือทำไม จัดสรรเวลาให้ดีนะครับในการเล่นเนาะ ข้อที่เจ็ดนะครับอันที่เจ็ดเขาบอกว่ามีความรู้เท่าทันสื่อดิจิตอลต่างๆเช่น นี่อันนี้ก็พูดกันหลายรอบนะครับไม่หลงเชื่อข่าวลือ ที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์อย่างเช่นข่าวโคมลอยที่มันมาตามสื่อโซเชียลตาม อ่าตาม Facebook เนี่ยเราเลื่อน Facebook เราเห็นเอ๊ะข่าวนี้จริงหรือไม่จริงเนี่ยเราต้องเป็นไง สืบหาที่มาที่ไปก่อนเอ๊ะข่าวเนี้ยใครเป็นคนเขียนหน้ามาจากไหนนะอะไรยังไงนะครับก่อนที่เราจะเชื่อนะครับไม่หลงเชื่อโฆษณาชวนเชื่ออ่าอันนี้ก็มีเยอะนะโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยกินแล้วมีพลังอ่า เห็ดนู่นเห็ดนี่เห็ดผสมกับกาแฟกินแล้วทำให้กระชุ่มกระชวยแข็งแรงอะไรว่าไปอย่างเงี้ยนักเรียนก็ต้องเป็นไงต้องหาข้อมูลก่อนนะว่าเอ๊ะ กินแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงจริงหรือเปล่าอ่าต้องหาข้อมูลก่อนนะแล้วก็รู้เท่าทันรูปแบบและกลอุบายของอาชญากรบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอ่าถ้า ในอนาคตเนาะแต่ตอนนี้เราอาจจะยังเนาะเรื่องของการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับนักเรียนก็ฝากไปถึงผู้ปกครองก็ได้นะนักเรียนเรียนตรงนี้ไปเรียนก็ไป ให้ความรู้ผู้ปกครองด้วยก็ได้นะครับเรื่องของการซื้อขายของออนไลน์ต้องเช็คให้ดีว่าร้านเนี้ยเป็นโจรหรือเปล่านะครับเขาจะส่งของมาให้เราไหมเราจะต้องมีวิธีการตรวจสอบว่าเอ๊ะถ้าเราสั่งของในออนไลน์เนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะส่งของมาให้เรานะครับเรียนก็ต้องมีการตรวจสอบเนาะ อ่าข้อสุดท้ายแล้วนะครับข้อที่แปด ลดปริมาณการสื่อสารแบบออนไลน์มาเป็นรูปแบบการสื่อสารแบบดั้งเดิมในบางโอกาสอันนี้ครูพูดไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วเนาะในเรื่องของข้อเสียนะครับก็คือ เวลาเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราเล่นเทคโนโลยีเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นโทรศัพท์มากเกินไปมันทำให้การพูดคุยกันในการพบปะสังสรรค์ในครอบครัวในเพื่อนฝูงเนี่ยลดน้อยลงนะครับมันก็จะทำให้เราเป็นไง ห่างเหินเนาะห่างเหินห่างเหินการใช้ภาษาเราก็เป็นไงใช้ภาษาที่ ที่ผิดไม่ถูกต้องนะครับอ่าเช่นเขาบอกว่าเนี่ยการพูดคุยปรึกษากับพ่อแม่ด้วยวาจาการเขียนจดหมายด้วยลายมือตนเองถึงเพื่อนแทนการส่งข้อความนะครับอย่างเช่นอยากคุยกับเพื่อนเนี่ยโอ้เราแชทคุยอย่างเดียวเนี่ยนะครับเราลองลดลงลดปริมาณตรงนี้ลงนะครับแล้วเราลองไปเดินไปคุยกับเพื่อนมีปัญหาลองปรึกษาพ่อแม่พูดคุยกันนะครับในสัปดาห์ที่แล้วเรา เกริ่นตรงนี้ไปแล้วนะครับในข้อที่แปดเนี่ยคือลดปริมาณการสื่อสารแบบออนไลน์ลงนะครับก็วันนี้ ใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยเนี่ยมีคร่าวๆนะครับจริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับมีเยอะกว่านี้แต่ครูตัดมาให้เหลือแปดข้อนะครับ ตัดมาให้แปดข้อเนาะสุดท้ายนะครับก็ให้นักเรียนสรุปนะครับทั้งแปดข้อนะครับข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมาในรูปแบบของกระดาษเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะครับเขียนมาเลยหนึ่ง อ่า เดี๋ยวครูย้อนให้ดู อ่าข้อหนึ่งอ่าข้อหนึ่งนี่ก็เขียนหัวเลยการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยหนึ่งใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น สองป้องกันคอมพิวเตอร์จากภัยคุกคามต่างๆสามป้องปกป้อง ป้องกันข้อมูลส่วนตัวไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเช่นบัตรประชาชนหรือที่อยู่เนี่ยนี่ก็เขียนมาแปดข้อนะครับเสร็จแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเนาะสุดท้ายก็เขียนชื่อและชั้นนะครับใครเสร็จแล้วก็ ถ่ายภาพส่งในไลน์ส่วนตัวครูนะครับส่วนผลงานเราก็เก็บรวบรวมไว้นะครับเดี๋ยวส่งตอนเปิดเทอมนะครับ อ่าเดี๋ยว ให้นักเรียนลงมือปฏิบัติได้เลยนะครับวันนี้ครูก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะครับมีทั้งหมดแปดข้อนะครับก็ให้เรียนสรุปมาเป็นใบงานนะครับ อ่าก็ถ้าเรียนสงสัยตรงไหนนะครับเรียนสอบถามทักหาครูในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้เรียนทุกคนสนุกกับการเรียนนะครับและสนุกกับการทำงานนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ